อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวตัว กล่องแยก ปลา แยกกุ้ง สำหรับ พักปลาพักกุ้ง ก็ สามารถ เกาะกระจกไว้ได้เลย แล้วก็ น้ำจะหมุนเวียนอยู่ ด้านในกับด้านในกับนอกตู้ ก็คือไว้พัก ปลาป่วยได้ ฟักลูกได้ หรือไว้แยกกุ้งอะไรออกมาได้ เวลาจะย้ายตู้หรือนำสัตว์ใหม่กำลังที่จะมาลงตู้ ก็คือเอามาแยกก่อน เดี๋ยวลองดูข้างในกันครับ ด้านในก็ เปิดใหม่เลย อันนี้จะเป็นของใหม่ อุปกรณ์ที่ให้มาก็ เยอะมาก แล้วก็ มาตรฐานดี อันนี้น่าจะเป็นฝา นี่เป็นฝาปิด ด้านบน ก็จะมีชุดท่อ ตัว กั้นครึ่งล่าง ให้ลูกสามารถลงไปด้านล่างได้ ใส่ไว้แบบนี้ บางทีลูกปลามันไข่แล้วก็ ตกลูกออกไปตรงนี้ อันนี้สำหรับคน แยกแยกปลาที่ท้อง อันนี้ น่าจะเป็นชุดท่อ หรือยังไงมาดูการประกอบอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ ประกอบไม่ยากครับ ค่อนข้างมาตรฐาน ก็ใส่ท่อตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ก็ไว้เป็นตัวที่น้ำหยดออกมา น้ำจากตู้จะหยดลงมา แล้วก็จะออกทางนี้ ตัวนี้ก็จะมีช่องกั้นแถมมาให้ ก็สามารถใส่ไว้ได้เลย กัน สัตว์ที่เราพักไว้ออกไป แล้วก็กันพวก ของที่ เป็นต้นไม้หรือมอสอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เสียบไปแบบนี้ได้เลย ต่อไปก็จะมาต่อตัว ที่จะเสียบกับออก ตัวนี้ เข้ากับตัวด้านล่าง ก็สอดสายตรงนี้ สอดสายตัวนี้แอบเอาไว้ได้เรียบร้อย จะได้ไม่เกะกะ แล้วก็มาต่อกับตัวนี้ แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบ อันนี้ก็ พร้อมใช้เรียบร้อย อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ต่อเข้ากับตัวปั๊ม หนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดลักน้ำออกมาดู ให้ระบบเขาทำงาน ก็เราจะปรับแรงปรับเบาก็ได้ เหมือนจะให้น้ำค่อยๆเข้ามาอะไรเงี้ย กรณีแบบว่าถ้าเป็นปลาใหม่ที่เราซื้อมาอะไรแบบนี้ หรือจะให้น้ำเข้ามาเต็มระบบเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวน้ำก็จะหมุนเวียน เข้าออก นี่เราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเลยเต็มที่ ตัวนี้เราก็ปรับได้นะ เพื่อหมุนเวียนทิศทางน้ำได้ให้พุ่งไปทางไหน ช่วยเขาเติมก็ได้ เพื่อความรวดเร็ว แต่จริงๆปล่อยให้เขาดูดเองก็ไม่นานครับแป๊บเดียว จริงๆเขามีหลายไซส์หลาย type นะครับ แต่ว่า อันนี้ก็จะสั่งมาเป็นไซส์ S เพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะ โอเค ดูดน้ำเต็มเรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้จะให้เข้าไปดูระบบหมุนเวียนของเขา ก็คือ น้ำเข้าตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวน้ำก็จะล้นออกทางนี้ครับ น้ำก็จะหมุนเวียนจากตู้ ก็คือเป็นน้ำเดียวกัน ค่าน้ำเดียวกัน ก็ไหลกลับลงตู้ แล้วก็ดูดน้ำตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ก็กรณีแบบพักปลาครับ หรือว่านำสัตว์ใหม่มาลง ก็ปรับค่าน้ำกันได้ หลังจากดูดน้ำมาเต็มอะไรเสร็จแล้ว เราก็ปิดฝาให้เรียบร้อย กันกระเด็นอะไรเงี้ย แล้วตัวนี้ก็ ให้อาหารได้ ลองดูครับ เผื่อใครสนใจ หากล่องแยกดีๆแบบนี้ก็ ลองเลือกกันดู